คุณสามารถพบพวกเขาได้ในทุกมุมของโลก พวกเขาไม่ใช่แค่เกษตรกรธรรมดา แต่คือผู้ที่ก้าวไปข้างหน้า คือผู้ประกอบการที่กล้าคิด กล้าทำ พวกเขาให้คุณค่ากับความรู้ทางเกษตรที่พิสูจน์แล้ว ไม่เคยลังเลที่จะเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ และพวกเขาคือผู้พิทักษ์สิ่งแวดล้อม สำหรับพวกเขาผลผลิตที่ดีขึ้น คือโอกาสในการสร้างรายได้ที่มากขึ้น นี่คือกลุ่มเกษตรกรที่ไว้วางใจยาราวีต้า เพราะยาราวีต้าคือหัวใจสำคัญของโภชนาการพืชแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพและผลผลิตที่เหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีในยุโรป ข้าวในเอเชีย หรือส้มในละตินอเมริกา ยาราวีต้าถูกคิดค้นจากวัตถุดิบคุณภาพสูง ผ่านการทดสอบจากทั่วโลกเพื่อให้มั่นใจว่าพืชของคุณจะเติบโตได้ดี แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เพาะปลูกขนาดใหญ่ หรือแปลงขนาดเล็ก ไม่ว่าจะใช้ฉีดพ่นทางโดรน หรือใช้ถังสเปรย์ ยาราวีต้ายังคงมอบธาตุอาหารคุณภาพสูง เพื่อผลผลิตที่มากกว่า ยาราวีต้าคือคำตอบที่ครบถ้วนและแม่นยำ ดูแลความต้องการของพืชในแต่ละช่วงการเจริญเติบโตตลอดทั้งฤดูกาล ในวันที่โลกต้องการอาหารมากขึ้น และต้องผลิตอาหารให้มากขึ้น โดยใช้ทรัพยากรให้น้อยลงกว่าเดิม เกษตรกรยาราวีต้ามีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการรับมือกับความท้าทายอันยิ่งใหญ่นี้ เพราะสำหรับพวกเขาการก้าวไปอีกขั้น คือหัวใจของความสำเร็จ